เบิ่งดูพุ่นเก็บไปแล้วได้เมื่อกี้นี่พุ่น สะออนเห็ดงามอีหลี ปีนี้ แม่บ้านว่าสิตั้งใจเสียมาเอาบลูเบอร์รี่ แต่ว่าเข้าป่าเห็ดกะ ห่วย เอาเห็ดซะก่อนหั่นล่ะ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่สิเป็นจั่งใด บลูเบอร์รี่ แม่บ้านเอ็นดีมื้อนี้ อย่าเป็นหมันเด้อ เออ เข้าป่าได้หยังก็เอา ตั้งใจมาเสียมาเอาบลูเบอร์รี่ละจ้ามื้อนี้ แต่ว่าหั่นมันหลุดเข้าป่าเห็ดเนาะจ้า เบิ่ง ดู โอ้ย สะออน ใส่เข้าป่านำ แต่ว่าหั่นบ่ได้ซอยมื้อนี้ เพราะว่าโดนมีดบาดไปแล้วจ้ะ ก็ให้ไปนำหมู่ซื่อๆ
This tree. Nå har jeg en liten kniv.
เบิ่งดูมีด มีดแบบนี้ดอนบาดนิ้วอยู่เน็ตเมื่อกี้นี่ มันมีดคนนอร์ทเนาะ บ่แม่นมีดคนไทยนะ มันก็เลย
Jeg sa til de største, så er de beste. Ja. Noen så er det beste.
ตะแล่นงามๆ เนาะ เฮาก็เก็บออกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เก็บเอาดอกใหญ่ๆ มัน เก็บเอาดอกน้อยมันจ้ะ สั่นเพลอเพลอ พะโล้พะลีอยู่ Ikke ta på.
Jeg er ikke tredd på.
โอ้ย
Johannes, se!
อย่าพังเห็ด
Jeg har ikke tredd på.
Ja, men det er ikke. Mamma, sitt forsiktig.
Johannes, se!
โอ้ย
Jeg sier se!
นี่หลังจากที่เฮาเข้าป่าเก็บเห็ดมาเรียบร้อย เฮาก็มาล้างเนาะจ้ะเนาะ เห็ดตัวนี้เฮามาต้องมาขูดขาออกจ้ะ นี่เห็ดเป็นเรอสกุปนี่ เห็ดผึ้งขาลาย ขูดขาออก ล้างเรียบร้อย เฮาก็ลวกทั้งเป็นดอกๆ เลยจ้ะ เพื่อคงรสชาติเนาะ ส่วนอันนี้เฮาก็เป็นเห็ดมันปู เห็ดมันปูเฮาก็ลวก ลวกแบบนี้เลยจ้ะ ลวกแล้วก็นอกน้ำเย็น แล้วก็กรองน้ำออกเนาะจ้ะ ให้มันแห้งสนิท ให้มันน้ำสนิท แล้วก็เฮาก็เอามาแพ็คสูญญากาศแช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะ อันนี้จะเก็บไว้ได้โดนเนาะจ้ะเนาะ นี่คือการถนอมอาหารจ้ะ เฮาเก็บไว้กินช่วงหน้าหนาวหรือช่วงหลังจากที่บ่มีเห็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเห็ดมันอาจสิมีช่วง 1 เดือน 2 เดือนนี่จ้ะ หลังจากนั้นอากาศเย็นมันก็สิบ่มีแล้วจั่งซี้นะ อันนี้เฮาบ่ได้ขายจ้ะ เฮาเก็บไว้กินเอง